เบรกการเรียนรู้จากเปลี่ยนจากคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ซึ่งเชื่อว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นยาขมที่เด็กๆมัธยมทุกคนนะไม่ชอบนะครับ ตอนพี่เป็นเด็กมัธยมพี่ก็ไม่ชอบนะ แต่ว่าพอเราเริ่มใช้งานนะครับ เราเริ่มทำความเข้าใจแล้วก็ ต้องคล้ายๆว่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับภาษาอังกฤษเรื่อยๆเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าพี่ชอบภาษาอังกฤษมาก เนื่องจากว่าเอาเหตุผลง่ายๆเลยนะ ถ้าน้องไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็หมายความว่าน้องไม่สามารถสื่อสารกับโลกได้นะครับ เพราะว่าโลกเราปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดการคุยเทคโนโลยีนะครับ รวมถึงการค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยล้วนแต่ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็พี่ก็จะเข้าเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากสาเหตุเป็นเพราะว่า ความรู้สึกของเราเนี่ยนะเราสามารถอ่านประโยคสั้นๆนะครับ เช่นสมมติ I am a boy we are students นะครับ หรือว่า that's a tiger เป็นต้น เป็นประโยคสั้นๆ น้องสามารถอ่านได้ แต่พอมันเป็นประโยคยาวๆมากขึ้นนะครับ น้องไม่สามารถทำความเข้าใจได้ ถ้าถามพี่ พี่ต้องบอกว่าตอนเด็กพี่เองก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จึงสามารถตีความได้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่น้องไม่เข้าใจนะ น้องไม่เข้าใจสิ่งนี้นะครับ พี่ อธิบายหัวข้อนี้ว่า part of speech นะครับ ส่วนประกอบของคำพูด พี่เขียนเองนะครับ a secret you haven't tried to understand หมายความว่ามันเป็นความลับที่พวกเราเนี่ยหรือคุณเนี่ยไม่พยายามที่จะทำความเข้าใจมันนะครับ ซึ่งถ้าบอกพี่ถ้าถามพี่นะ พี่จะบอกว่าถ้าเราพยายามทำความเข้าใจมันแค่นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียวเนี่ย เราจะสามารถตีความประโยคภาษาอังกฤษทั้งหมดออกได้หมดเลย ทีนี้ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตัว หนังสือที่พี่จะทำเนี่ย มันจะมีอยู่หลายเล่มนะครับ เล่มหนึ่งก็คือพวก English vocabulary ก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ที่รวบรวมคำศัพท์ในการสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในแต่ละปียกตัวอย่างเช่นเล่มนี้นะครับ เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 53 สอบปี 52 นะครับ ถามว่าทำไมพี่ถึงต้องเอาตัวเอกสารตัวนี้มาให้ดูสาเหตุเป็นเพราะว่าหน้าแรกเนี่ย พี่ research จากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ได้ Parts of Speech Table มานะครับ ซึ่ง Parts of Speech Table เนี่ยเขาจะบอก Part of Speech ทั้งหมด 8 ชนิดนะครับ ก็มีทั้งชนิดว่าคืออะไร ฟังก์ชันคือการใช้งานนะครับ function or job ก็คือมันใช้งานในหน้าที่อะไรนะครับ example words ก็คือตัวอย่างของคำนะครับ ตัวอย่างของคำมีอะไรบ้าง แล้วสุดท้ายคือ example sentences ก็คือตัวอย่างของประโยคที่บรรจุ part of speech ตัวนั้นเข้าไป พี่ไม่สามารถอธิบาย part of speech ในวิดีโอตัวนี้ได้หมดในครั้งเดียว เนื่องจากว่ามันบอกก่อนนิดนึงนะครับ มันเยอะมากมายมหาศาลมาก แต่ว่าพี่สามารถบอกเป็นหัวข้อง่ายๆนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ Part of speech ทั้งหมด8ชนิดก็คือ 1 noun แปลว่าคำนาม 2 pronoun N O U N นะครับ N O U N ไม่ใช่ N O V N นะครับ pronoun คือสรรพนามนะครับ 3 verb ก็คือกริยา 4 adjective นะครับ adjective ไม่ขอเป็นแปลเป็นภาษาไทยเพราะพี่ไม่เกี่ยวไม่ขอโทษนะครับ ไม่เก่งภาษาไทย adjective ขยายคำนาม 5 adverb ขยายอะไรบ้างขยาย verb adjective adverb ว่าไปนะครับ 6 conjunction นะครับคำเชื่อม 7 preposition พวก in on at under และ 8 นะครับ interjection จะเป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับ short exclamation คือพวกเครื่องหมายตกใจต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าน้องอ่านหนังสือ grammar น้องจะเห็นว่าคำอธิบายพวกนี้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ฝากการบ้านน้องไว้ว่า ถ้าอยากเข้าใจ part of speech นะครับ ต้องอ่านหนังสือ ถ้าน้องไม่อ่านหนังสือ รอเทวดาเอาความรู้มาใส่ในหัว น้องก็รอต่อไปนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ noun เนี่ยนะครับ ถ้าเท่าที่พี่อ่านหนังสือมาคร่าวๆนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นทั้งลักษณะของ countable noun คือ noun นับได้ uncountable noun คือ noun นับไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น noun นับไม่ได้ มันก็เป็นพหูพจน์ไม่ได้ จริงไหมเป็นเอกพจน์ก็ไม่ได้ แต่พอเป็น noun นับได้ปุ๊บ มันก็จะเป็นได้ทั้งเอกพจน์ เป็นได้ทั้งพหูพจน์ เติม s ไม่เติม s เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ เปลี่ยนรูป tooth เป็น teeth อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย อย่างที่บอกว่า เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอ่านหนังสือนะครับ แล้วมันจะมี noun อีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า abstract noun หรือ ขอโทษนะครับ abstract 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 T R A C T abstract noun ก็คือนามธรรมนะครับAbstract noun คือนามธรรมนะครับ หมายความว่าเป็นคำนามที่ จับต้องไม่ได้ แต่มีอยู่จริง เช่นคำว่าการ กับคำว่าความนะครับ การเนี่ยมันมีการอะไรบ้าง การเดิน การวิ่ง การนอน การหายใจ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือเอา verb มาบวก ing นะครับ จาก run เป็น running jog เป็น jogging sit เป็น sitting นะครับ แล้วก็ความนะครับ ความเนี่ยมีความอะไรบ้าง เช่นความรัก ความเกลียดนะครับ ความหลง ความชอบ ความร้อน ความเย็น พวกนี้จับไม่ได้ แต่เป็นนามธรรมทั้งหมดนะครับ ต่อไป pronoun pronoun คือสรรพนาม สรรพนามหมายความว่าคำที่ใช้แทนคำนาม I you we they he she it เหล่านี้เป็น pronoun ทั้งหมด แต่ pronoun มันไม่ง่ายแค่นี้นะครับ เพราะ pronoun มีทั้ง subject pronoun pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นประธาน มี object pronoun pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ ต่อไปมี possessive pronoun แสดงความเป็นเจ้าของ possessive pronoun possessive adjective ซึ่งมันเยอะมากอย่างที่พี่บอก เพราะฉะนั้นต้องอ่านหนังสือ verb นะครับ ก็คือกริยาที่ noun กับ pronoun เป็นตัวทำนะครับ verb นะครับ ก็มันแสดงสิ่งที่ว่า noun ทำอะไร pronoun ทำอะไร ทีนี้เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งว่า noun กับ pronoun เป็นได้ประธานกับเป็นกรรมถูกไหมครับ คือมันจะเป็น subject object สองอย่าง subject ทำ verb verb ถ้าตรงนี้ verb เป็น transitive นะครับ อย่างที่พี่เคยสอนนะครับ V T กับ VI ถ้าเป็น transitive ก็ต้องการกรรม ถ้าเป็น intransitive ก็ไม่ต้องการกรรมนะครับ แล้ว verb ยังมีแบ่งย่อยอีกว่า เป็นลักษณะของ passive ก็คือประธานทำกริยาเอง หรือเป็น active ประธานถูกกระทำนะครับ แล้ว verb ถ้ามันผ่านช่อง 2 ช่อง 3 มันจะมี regular verb กับ irregular verb ที่พี่เคยสอนน้องเข้าไปอีกจำได้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันอย่างที่บอกมันเยอะ adjective ขยายคำนาม Adjective อยู่หน้า noun ของ verb to be นะครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่ verb to be ธรรมดา มันมี verb to be equivalent คือ verb เสมือน verb to be ซึ่งไม่สามารถบอกตรงนี้ได้ ซึ่งมันเยอะจริงๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ adverb ขยายอะไรบ้าง adverb ขยาย adjective นะครับ คือขยายตัวนี้ แล้วก็ขยาย ขอโทษนะครับ ขออนุญาตเรียงใหม่เลยนะ adverb ขยาย verb ตามชื่อของมันนะครับ adverb ขยาย verb ขยาย verb คือทำให้ความหมายของ verb ชัดเจนยิ่งขึ้น adverb ขยาย adjective นะครับ ก็คือไปขยายตัวคุณศัพท์เป็น adjective และ adverb ก็ขยาย adverb ด้วยกันเองนะครับ ต่อไป conjunction นะครับ conjunction คือคำเชื่อม and but nor or for so yet แล้วก็ยังมีมากกว่านี้อีก ซึ่งเป็น conjunction เป็นคำเชื่อม เชื่อม noun กับ noun เชื่อม verb กับ verb เชื่อม clause กับ clause เชื่อมประโยคกับประโยคนะครับ เชื่อมอะไรต่างๆ มากมายก็คือ conjunction นะครับ ต่อไป preposition นะครับ in on at under ต่างๆนะครับ preposition of place นะครับ เป็นตัว preposition บอกสถานที่ preposition of time เป็น preposition บอกเวลา และสุดท้ายคือ interjection interjection ก็คือลักษณะของ short exclamation คือลักษณะของเครื่องหมายตกใจ เฮ้ยเฮ้ย why อะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้ อุชอะไรต่างๆประมาณนั้น ซึ่งถามว่าเยอะมาก ที่พี่อธิบายมานะครับ อย่างที่บอกว่ายังไงน้องก็ต้องอ่านหนังสือ ถ้าไม่อ่านหนังสือน้องไม่มีทางเข้าใจแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย พี่ ขอให้ทุกคนไปอ่านหนังสือมาให้เข้าใจ ในอีกครั้งต่อไปเนี่ยพี่จะอธิบายในส่วนที่สุดยอดยิ่งกว่านี้นะครับ ซึ่ง คิดว่ามันจำเป็นสำหรับการสอบมาก เพราะถ้าสมมุติน้องไม่เข้าใจเนี่ย น้องไม่สามารถทำการสอบได้ พี่จะอธิบายถึงรูปวิธีการดูรูปประโยคว่ารูปประโยคตัวนั้นน่ะมันมี part of speech อะไรบ้างนะครับ แล้วต่อไปพี่อธิบายเกี่ยวกับ word phrase clause sentence นะครับ เท่าที่พี่อธิบายได้นะครับ แล้ว ถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ข้างบนนะครับคำอธิบายที่เยอะกว่านี้ละเอียดกว่านี้นะครับ ก็เจอกันที่คลาส Thai Cadet นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สปิดเทอมนะครับ หรือว่าคอร์สเรียนระหว่างเทอมหรือว่าเป็นคอร์สมีนาคมนะครับ แต่ว่าปรึกษาให้เร็วนะครับ คอร์สมีนาคมพี่ขอโทษนะครับ คอร์สปิดเทอมตุลาคมพี่สอนละเอียดแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากทำความเข้าใจเนี่ยก็คือจอยกับไทยคลาส Thai Cadet นะครับยังไงพี่ก็จบวันนี้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ ในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ